เขาพบอย่างนี้ค่ะน่าสนใจว่าบ้านที่อยู่ใกล้กับคาสิโนเนี่ยไม่เกิน 8-10 ไมล์เนี่ยจะมีอัตราการถูกยึดบ้านที่สูงขึ้นก็หมายความว่ายิ่งอยู่ใกล้คาสิโนเท่าไหร่ประชาชนเนี่ยก็จะยิ่งติดการพนันและท้ายที่สุดก็นำมาซึ่งปัญหาทางการเงินแล้วก็ทำให้ครอบครัวแตกแยกจะทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดระหว่างคนในครอบครัวปัญหาสุขภาพจิตแล้วก็รวมถึงปัญหาการฆ่าตัวตายการที่นำคาสิโนขึ้นมาเป็นกิจกรรมถูกกฎหมายเนี่ยอัตราการเกิดอาชญากรรมเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ มันมีผลกระทบทั้งทางสังคมและก็ทางเศรษฐกิจอย่างร้ายแรงคราวนี้ในประเด็นกรณีของประเทศไทยนะคะซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยรัฐบาลประเทศต่างๆเวลาที่จะออกนโยบายสาธารณะที่เกี่ยวข้องกับอบายมุขจะต้องมีการศึกษาในทุกมิติ ให้ครบถ้วนนะคะทั้งเชิงสังคมและก็เชิงเศรษฐกิจแต่ว่าไม่สามารถที่จะแบบหยิบยกเฉพาะความสำเร็จในเชิงเม็ดเงินมานำเสนอกับประชาชนได้นะคะแต่คราวนี้ถ้าเรามองในความเป็นจริงของประเทศไทยเนี่ยก็จะพบว่ารัฐบาลไทยเนี่ยมี การนำเสนอเฉพาะเพียงแต่ว่า ความสำเร็จในเชิงเม็ดเงินไม่ว่าจะเป็นกรณีมาเก๊าลาสเวกัสสิงคโปร์
ใช่ อืม
ก็ตาม แต่ว่าละเลยที่จะศึกษาผลกระทบในเชิงสังคมนะคะที่ผลการศึกษาในต่างประเทศเนี่ย ชี้ชัดว่าการนำคาสิโนเป็นกิจกรรมถูกกฎหมายจะนำมาซึ่งปัญหาสังคมนานาประการไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาอาชญากรรมปัญหาหนี้ครัวเรือนนะคะปัญหาความแตกแยกของครอบครัวรวมถึงปัญหาการฆ่าตัวตายด้วย คราวนี้จะขออนุญาตนำเสนอสั้นๆนะคะเกี่ยวกับกรณีมหานครของการพนันชื่อดังก็คือมหานครของคาสิโนเนี่ยก็คือลาสเวกัสคราวนี้ถามว่าลาสเวกัสเนี่ยประสบความสำเร็จ ในเชิงเม็ดเงินมากไหมก็ต้องบอกว่ามหาศาลมหาศาลยังไงก็คือถ้าดูตัวเลขในปี 2564 นะคะพบว่าคิดเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 14,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
โอ้โห
14,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะคิดเป็นเงินไทย ถ้าคูณไม่ผิดนะก็น่าจะอยู่ที่ 4.6 ล้านล้านบาท นับตัวเลขนับศูนย์ไม่ถูกเลย 4.6
อืม มากกว่าปีงบประมาณในแต่ละปีของไทยเราอีก
ค่ะ ใช่ค่ะแต่คราวนี้ น่าสนใจว่าเอาแค่ประเด็นการฆ่าตัวตายนะคะการฆ่าตัวตายเนี่ย เขาพบว่า ยิ่งระยะเวลาผ่านมาเท่าไหร่เนี่ยอายุของเด็กที่ฆ่าตัวตายก็ต่ำลงต่ำลงทุกทีเช่นในปี 2563 เนี่ย อายุต่ำที่สุดของเด็กที่ฆ่าตัวตายเนี่ยอยู่ที่ 8 ขวบ
โอ้ย
8 ขวบนะคะในขณะที่ปี 2562 อยู่ที่ 12 ขวบ แล้วก็ผลการศึกษาโดย University of Nevada of Las Vegas หรือก็คือ UNILV นะคะ ทำการวิจัยออกมาเนี่ยพบว่าปัญหาสุขภาพจิตของคนในมลรัฐเนวาดาซึ่งเป็นที่ตั้งของลาสเวกัสเนี่ยมีปัญหาสุขภาพจิตเนี่ย รุนแรงหมายถึงปัญหาความแย่ความไม่โอเคของสุขภาพจิตเนี่ยรุนแรงมากกว่าในอีก 49 มลรัฐค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่สอดคล้องกับผลการศึกษาในต่างประเทศ ว่าการมีคาสิโนถูกกฎหมายเนี่ยจะทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดระหว่างคนในครอบครัว ปัญหาสุขภาพจิต แล้วก็รวมถึงปัญหาการฆ่าตัวตาย อันนี้ประเด็นการฆ่าตัวตาย คราวนี้ถ้ามองในปัญหาสังคมอื่น เช่น ปัญหาการฆาตกรรม ปัญหาอาชญากรรม ก็จะพบชัดเจนค่ะ ข้อมูลของ FBI นะคะ ชี้ชัดออกมาค่ะว่าการที่นำคาสิโนขึ้นมาเป็นกิจกรรมถูกกฎหมายเนี่ย 4-5 ปีหลังจากนั้นเนี่ยจะมีอัตราการเกิดอาชญากรรมเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ไม่นับรวมการที่ปัญหาครอบครัวเนี่ยก็เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญด้วย และอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าเขาพบอย่างนี้ค่ะ น่าสนใจว่าบ้านที่อยู่ใกล้กับคาสิโนเนี่ยไม่เกิน 8-10 ไมล์เนี่ยจะมีอัตราการถูกยึดบ้านที่สูงขึ้น
โอ
ค่ะก็หมายความว่ายิ่งอยู่ใกล้คาสิโนเท่าไหร่
้
ประชาชนเนี่ยก็จะยิ่งติดการพนัน และท้ายที่สุดก็นำมาซึ่งปัญหาทางการเงิน แล้วก็ทำให้ครอบครัวแตกแยก